เอาอีกเหรอ อีกไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมีเก็บ ไม่เอาอันนี้ไม่เอา อีกไหม อีก อีกไหม พี่แม็กอีกไหมครับ มันมีสั่งของหวานให้เนาะ อีกไหม อีก อีกไหม อ่าพี่แม็กชอบกินน้ำซุป มันแซ่บมากใช่ไหมอ่ะ อีก ใช่ ถูกต้องครับพี่ฟุก พอยัง อีกเหรอ พี่แม็กไม่กลัวท้องแตกเหรอลูกน้ำซุปเนี่ย กินเป็นน้ำเปล่าเลย อีก เอาอีก อร่อยไหมราเมง น้ำเปล่าใช่ไหม น้ำเปล่าเหรอ No อันนี้ No อะไรล่ะ อันนี้ กินน้ำซุปจะหมดถ้วยอยู่แล้ว เย็ดช้อนแล้วเนี่ยสงสัยจะอร่อยช้อนไม่ได้อร่อยซุป อ่าเดี๋ยวแม่ทำให้เดี๋ยวแม่ทำให้อุ๊บเห็นไหม สั่ง dessert กันไหมพี่แม็ก หืม ขอโทษนะคะ อีก จริงๆเหรอเนี่ยเจ้าอีกจริงเหรอ ขอ ขอ dessert ของหวานได้ค่ะ ยกสดเถอะ อันนี้ของหวานนะคะ มันจะมีขนมไทย ค่ะอันนี้ ชื่อนะคะ แล้วก็อันนี้ของ เอาอีกเหรอ กำลังสงสัยแขกข้างๆ พี่แม็กสงสัยอย่างหนักมาก อีก เอาจริงๆเหรอเนี่ย อีก พี่แม็กแกล้งแม่หรือเปล่า พี่แม็กแน่ใจว่าท้องพี่แม็กจะไม่แตกเหรอ ไหนมามีขอเช็คหน่อย มันใหญ่นะ เดี๋ยวของหวานก็มาอีกพี่แม็กจะไหวเหรอ โอเคโอเคอันนี้มามีเก็บให้ โอเคโอเคโอเค เนี่ย เนี่ยมามีทำความสะอาดให้แป๊บหนึ่งลูกมันเลอะ มันเลอะไปหมดเลย มามีเคลียร์โต๊ะให้พี่แม็กก่อนนะแล้วพี่แม็กก็เล่นนะลูกนะ
No, but this is the Vietnamese spring roll with onion.
เห็นไหมข้าวหกพี่แม็กกินข้าวหก
Um, there is one uh, here.
ครับคนดีครับรอก่อนเช็ดมือด้วยพี่แม็กก็มือเลอะ
No, you have? No have. Oh. Okay, let me go through the
พี่แม็กเอามือให้แม่ก่อน
Then you come in five minutes. But only vegetarian. This is what is this? Is vegetarian. And this is also?
อืมมาข้างนี้ด้วย
No, no vegetarian.
เดี๋ยวไม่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 พี่แม็กไม่
Only this.
พี่แม็กไม่ปีนนะ ไม่ทำแบบนี้นะเดี๋ยวมีเก็บนี้ให้
But you don't have
ยืนไว้ยืนไว้เกาะเกาะเกาะแม่ไว้นะ
Do you have asparagus? You don't have
โอเคพี่แม็กนั่งได้ลูก
Then what do you have? No, but what is the mixed vegetable?
อืมเล่นไปทีนี้
Can you, what do you have?
เอาเอาอีกแป๊บนึงนะ ให้แม่เก็บจานอันนี้ก่อนนะ
Check, yeah, check.
ให้แม่เก็บก่อนนะ ให้แม่เก็บที่พื้นด้วยเพราะพี่แม็กทำข้าวตกที่พื้น
है तो इसमें कर लिया नहीं तो कर भी देना वो तो दिखा नहीं इसमें उसमें है ना
เอานี่เอาลูกอ่ะ พี่แม็กดื่มน้ำหน่อย จะเอาแต่น้ำซุปอ่ะ เอาลูกอ่ะ
Okay, just Chinese bacon soup. दो तीन तरह वो ये है एक तो ये वो नहीं बना। Yes. Okay. Only two.
Do you have potato?
หึ
Don't have potato. Then what? Anything, any else like capsicum? Green bean?
มันมีไม่เก็บให้แล้วพี่แม็กโยนมันมีบอกแล้วว่าห้ามโยน
Long bean you have now. Yes. We don't want this and this no. Only mixed vegetable, and you don't have watercress. So,
ก็ mixed vegetable have uh, long bean, carrot,
huh?
long bean,
Huh.
carrot,
Okay.
yes, and mushroom.
Mushroom. And do you have corn? You must be have corn, corn.
อืมก็หมามีบอก แล้วว่าพี่แม็ก
Yeah, I'm sure you must be having corn.
โยน อ่ะ หมามีบอกแล้วว่าอย่าโยนให้เล่นแค่บนโต๊ะเฉยๆไง
Yeah, corn.
ลูก
And do you have,
And mix stir fry together inside this.
yeah, but do you have uh, spinach?
Spinach no have. We have spinach.
No have. Okay, then you give this.
Okay.
And what is this one?
อืม
What is japchae? What is this too?
Okay.
No, I'm asking, is this vegetarian? What do you have? What is in this?
Oh, this is
เนี่ย ไม่แกะรองเท้าพี่แม็กนั่งห้ามแกะพี่แม็กเอาขาลงนะ พี่แม็กจะไปไหนไม่ไม่พี่แม็กปีนไม่ได้ไปไหน Say please ไม่ไม่พี่แม็กห้ามทำแบบนี้ไม่น่ารัก
No, this has fish, meat or vegetarian?
ทำไม่ได้ครับ มีโต๊ะกินข้าวห้ามเอารองเท้าขึ้น
What is this?
รองเท้าสกปรกรู้ไหม
Vegetarian. But then what vegetable? No, but here you don't have any vegetable.
จะอีกอะไรอ่ะจะ กินอีกอันนั้นพี่แม็กนั่งลงถ้าพี่แม็กอยากกินอีกพี่แม็กนั่งลงเรียบร้อย มานั่งดีๆระวังขาติด เห็นไหม
Okay, one, one, one minute.
พี่แม็กนั่งเรียบร้อยก่อนนะ
First you give us uh, this uh, stir fry,
เฮ้ แล้วพี่แม็กก็จะได้กินซุป
and where is the blossom?
เนี่ย
What kind? And do you have this one? The brown yellow. Or which way salad leaves?
<laughs> กินแค่ซุปพอช้อนไม่ต้องกิน
No, lotus stem and what? No, no, no. Yeah, this banana blossom salad.
เอาลูกอ่ะ โอ้ค่อยๆกิน
जो आपका मन, मेरे मेरे banana blossom vegetarian. Okay, you do this first. You bring this stir fry. Uh, in, do you have the uh, where is the